วัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูฟักทองกระถาง นี่ใหญ่มาก ฟักทองจีนครับทุกคนลองปลูกผมเพิ่งลองปลูกครั้งแรกนะไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยปลูกเลยแล้วแล้วไม่เคยปลูกฟักทองต้นใหญ่และใบใหญ่ขนาดนี้ทุกคนมาดูใกล้ๆมาเป็นฟักทองกระถางด้วย นี่ นี่ฟักทองกระถางเห็นไหมดูลำต้นดินี่ แล้วปลูกในกระถางนะทุกคนเป็นฟักทองจีนนะนี่ดู โอ้โหแล้วผมจะมาตัดยอดวันนี้เอาตัดยอดก่อนก็ตัดไม่ ลืมเวลาตัดก็จะตัดทำกับข้าวกินก่อนครับ เอาพันนี้ นี่ทุกคนดูนี่ อืม มันตัดเนี่ยตัดยอด เอาทำกับข้าวกินก่อนครับ ทุกคนเคยปลูกไหมปลูกคอมเมนต์มาหน่อยผมก็จะเป็นการปลูกครั้งแรกฟักทองในกระถางครับแล้วเราปลูกไว้กินเองกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างกินมันจะออกดอกแล้ว ครับ หลังจากที่เราตัดยอดก็ประมาณนี้ทุกคนผมก็จะเอายอดเนี่ยไปทำกับข้าวกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม อี พี ต่อไปว่าฟักทองในกระถางของผมเนี่ยฟักทองจีนฟักทองยักษ์เนี่ยผมจะได้ผลผลิตให้ได้เชยชมไหมทุกคนโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ครับปลูกฟักทองในกระถางฟักทองยักษ์ในกระถางครับทุกคน